إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันในยามเช้านะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อ <coughs> ให้เป็นสิ่งที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องฮะถ้าหากว่าเราพยายามที่จะหาทางในการแก้ปัญหาต่างๆในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย แล้วเราก็พยายามแก้ปัญหาได้กับตัวเองหรือว่าเราพยายามที่จะหาปรัชญาจากคนนั้นจากคนนี้มาแก้ปัญหาเนี่ยคือแน่นอนเราก็จะไม่พบกับความสำเร็จเพราะอะไรพี่น้องเพราะผู้ที่สร้างเราก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ที่สร้างเรามาเนี่ยพระองค์ทรงรู้ดีว่ามนุษย์มีความต้องการในสิ่งใดแล้วก็มนุษย์มีความต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราก็มาค้นหาในอัลกุรอานนะพี่น้องแล้วเราก็จะพบว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาให้กับเราเนี่ยคือสิ่งที่ เหมาะกับ มนุษย์แล้วก็เหมาะกับการดำเนินชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอัลกุรอานทั้งเล่มเนี่ยที่เรามีความ ยึดมั่นกันหรือว่าเรามีความเชื่อกันว่าเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานมาและเป็นคัมภีร์ที่เป็นคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดาอุลามะ บรรดานักวิชาการมีความเห็นพ้องต้องกันว่าใครก็ตามที่ได้ปฏิเสธอายะห์อัลกุรอานเพียงอายะห์เดียวถือว่าเขาคนนั้น สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเพราะอะไรเพราะกุรอานคือกะลามุลลอฮ์คือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการปฏิเสธอัลกุรอานคือการปฏิเสธคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับมุสลิมเรามีอัลกุรอานแล้วก็มีหะดีษหรือที่เราเรียกว่ากิตาบุลลอฮ์แล้วก็ซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลกุรอานแล้วหะดีษคือคำพูดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บรรดานักวิชาการหะดีษได้บอกว่า หะดีษก็คืออะไรฮะมาอุฎิฟะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินกอลินเอาฟิอลินเอาตักรีร เอาซิฟะห์อันคัลกิยะห์คุลุกิยะห์นี่คือสิ่งที่ถูกสืบไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าเป็นคำพูด การปฏิบัติ หรือว่าการยอมรับ <coughs> ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าคุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งลักษณะทางด้านมารยาทของท่านแล้วก็ทางด้านเรือนร่างของท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือแบบอย่างที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็มีความเชื่อกันว่าเรามีกิตามุลลอฮ์แล้วก็ซุนนะห์ท่านนบีในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้น ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยให้เราปฏิบัติตามในสิ่งที่เราได้ปฏิญาณกันมาคืออะไรครับพี่น้องคือคำปฏิญาณที่เราปฏิญาณว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฉันปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกล่าวว่าโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์และปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์ การปฏิญาณแรกคือปฏิญาณว่าเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวก็คือยอมรับในหลักศรัทธาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากอัลกุรอานและปฏิญาณที่สองก็คือปฏิญาณว่า อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือผู้ที่นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับเราเราปฏิญาณในตอนที่เราเป็นมุสลิมในเมื่อปฏิญาณแล้วเนี่ยเราปฏิบัติตามคำปฏิญาณพี่น้องเอากุรอานเป็นทางนำชีวิตแล้วก็นำหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราและทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยถูกเรียกว่าอัลอิสลามเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตตามหลักการอิสลามคือการดำเนินชีวิตตามกิตาบุลลอฮ์ และก็สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งใดก็ตามที่ค้านกับแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเอาสิ่งนั้นออกไปนะแล้วก็แบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาดังที่ ตอนนี้ท่านนบีเริ่มทำการดะวะห์เนี่ยท่านนบีได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์นะได้เจอบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็พบว่าพวกเขาเนี่ยมีวันอีดเยอะแยะมากมายก็คือวันรื่นเริงพอเวลามีกิจกรรมนั้นเขาก็จัดวันอีดจัดวันรื่นเริงต่างๆนานานะแล้วท่านนบีมาท่านนบีก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่านี่คืออีดของพวกกุฟฟาร์ คืออีดของพวกศาสนาอื่นนะและอัลลอฮฺตะอาลาได้เปลี่ยนวันอีดเหล่านั้นเนี่ยให้เอาออกไปแล้วก็เอาวันอีดมาให้กับพวกเจ้าสองอีดก็คืออะไรฮะอีดุลฟิตรวะอีดุลอัฎฮาก็คืออีดฟิตรีกับอีดอัฎฮาอีดฟิตรีคือหลังจากที่เราได้ทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้มีวันอีดและอีดอัฎฮาก็คืออีดที่หลังจากเราได้อะไรฮะเสร็จสิ้นจากพิธีการฮัจญ์นะหรือว่าอยู่ในการ พิธีการฮัจญ์อยู่แต่อัลลอฮฺตะอาลาให้แสดงความดีใจในการทำอิบาดะห์เพราะฉะนั้นเรามีวันอีดอยู่2วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดให้กับเรานอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็นะหลีกห่างเพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีได้สั่งห้ามบรรดาซอฮาบะห์จากการเอาอีดที่ไม่ใช่อีดของอิสลาม วันนี้เราอยู่ในอายะที่185นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต ทุกๆชีวิตนั้นจะต้องได้ริมรสแห่งความตายนะ อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่ากุลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาตวะอินนะมาตุวัฟฟาวนะอุจูรกุมยอมัลกิยามะฮ์ฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดขิลัลญันนะฮ์ฟะกัดฟาซวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร อัลลอฮฺทรงตรัสไว้ว่าทุกๆชีวิตนั้นจะต้องได้ลิ้มรสชาติแห่งความตายหมายความว่าไงพี่น้องหมายความไม่มีใครที่จะอยู่ยงคงกระพันไม่มีใครที่จะอยู่โดยที่ ไม่เสียชีวิตไปแต่มนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องได้ลิ้มรสการเสียชีวิตไปและอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสต่อมาว่าวะอินนามาตุวัฟฟาวนะอูจูรกุมยอมัลกิยามะห์ส่วนแล้วพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนของพวกเจ้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ หมายความว่าไงครับพี่น้องในอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะต้องได้รับการตอบแทนสิ่งที่เราได้ปฏิบัติไป ถ้าเราทำดี ได้รับการตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีถ้าเราทำไม่ดีเราก็ได้รับการตอบแทนด้วยกับอะไรฮะด้วยกับ การลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติวางกฎเกณฑ์มาเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยในท่อนนี้ของครึ่งหนึ่งของอายะนี้เนี่ยบรรดาอุลามะได้บอกว่าบ่งบอกให้เรารู้ว่าเป็นหลักฐานที่บ่งบอกให้เรารู้ว่า ในอาลัมบารซัคนั้นมีความสุขแล้วก็มีการลงโทษ หมายความว่าในเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะอินนามะตุวัฟฟานะอุญูรกุมยอมัลกิยามะห์ส่วนพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในวันกิยามะห์แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าส่วนหนึ่งจากการตอบแทนเนี่ยอยู่ในอาลัมบารซัค อาลัมบารซัคก็คือหนึ่งในโลกที่เราจะต้องไปอยู่ ก็คือโลกที่อยู่ระหว่างโลกดุนยาแล้วก็โลกอาคิเราะห์ คือหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปนะดังหรือบรรดาอุลามะบางท่านได้บอกว่าเป็นเรียกว่ากิยามะซุกรอกิยามะเล็กๆนะดังที่บรรดาอุลามะได้บอกว่ามันมาตามกอดกอมัดกิยามะตัวใครที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแสดงว่ากิยามะของเขาเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากกิยามะ เพราะฉะนั้นในเมื่อวันกิยามะเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ บ่งบอกให้เรารู้ว่าในตอนที่เราอยู่ในอาลัมบารซัคอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยเราก็จะต้องได้รับผลตอบแทนเช่นกันพี่น้องฮะตั้งแต่เรา เสียชีวิตนะชีวิตที่เป็นชีวิตที่ดีมาลาอิกะฮ์ที่ดีก็จะมาเก็บชีวิตเข้าไปและหลังจากที่เราได้ลงหลุมฝังศพไปแล้วเนี่ยมีทั้งฟิตนะตุลกอบรมีทั้งอาซาบุลกอบรมีทั้งนะอีมุลกอบรฟิตนะตุลกอบรก็คือคำถามที่บรรดามาลาอิกะฮ์ได้เข้ามาถามพวกเรานะมาถามเราไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ลงไปอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาและมาลาอิกะฮ์ก็มาตั้งคำถามมัรร็อบบุกวะมันนบียุกวะมาดีนุใครคือพระเจ้าของเจ้าใครคือนบีของเจ้าและอะไรคือศาสนาของพวกเจ้ามุสลิมก็จะสามารถตอบได้ด้วยกับอีหม่านของเขาส่วนผู้ที่ไม่มีศรัทธาหรือผู้ที่เป็นกาเฟรไม่สามารถที่จะตอบได้ทั้งที่เขารู้อยู่เขาก็จะบอกว่าฮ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 าอินฮาอิน นะว่า เราไม่สามารถพูดได้นะเขาไม่สามารถจะพูดได้แต่ว่าเขาได้ยินคนอื่นว่ายังไงเขาก็จะว่าอย่างนั้นแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าในหลุมฝังศพเนี่ยการตอบคำถามเป็นการตอบคำถามที่มาจากอีหม่าน พอเวลาอยู่ในหลุมฝังศพแล้วมี ทั้งนะอีมุลกอบรมีทั้งอาดาบุลกอบรมีทั้งความสุขในหลุมฝังศพดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้และอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกไว้ในหะดีษซอฮีฮ์ของท่านเนี่ยได้บอกว่าความสุขของคนที่อยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยนะดังที่ ท่านนบีได้รายงานเอาไว้นะว่าคนที่เสียชีวิตลงอยู่หลุมฝังศพเนี่ยแล้วเขาได้รับความสุขเนี่ยเขาจะขอมาลาอิกะฮ์กลับมาบอกกับครอบครัวของเขา ว่าเขาได้มีความสุขอย่างมากมาลาอิกะฮ์บอกว่าจงนอนอย่างมีความสุขเหมือนกับการมีความสุขของคนที่แต่งงานในค่ำคืนแรก หมายความว่าไงฮะหมายความว่าเขาจะมีความสุขในการอยู่ในหลุมฝังศพอย่างมากมายและหะดีษนี้ยังบ่งบอกให้เรารู้ว่าการที่คนตายเนี่ยจะกลับมาในโลกดุนยาเนี่ยไม่มีทางที่จะกลับมาได้เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะการที่เราได้ อยู่กับการดูหนังการดูละครต่างๆที่อะไรฮะมีอะกีดะห์มีหลักความเชื่อการเวียนว่ายตายเกิดของอะไรของคนที่ตายไปแล้วแล้วกลับมาหาพวกเราคืออย่าให้อะกีดะห์พวกนั้นเนี่ยอะกีดะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าให้อะกีดะห์พวกนั้นเนี่ยกลับมาทำให้เราเสียอะกีดะห์หลักของเรา หมายความว่าไงฮะหมายความอะกีดะห์หลักของเราก็คือคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาได้ส่วนหลักความเชื่อของศาสนาพุทธของเขาก็คืออะไรฮะมีการเวียนว่ายตายเกิดคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องหาอะไรฮะหาแหล่งพำนักของเขา นะจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะไถ่บาปของเขาได้ทั้งหมดด้วยกับการเวียนว่ายตายเกิดถ้าหากว่าเขายังมีบาปอยู่ต้องกลับมาเกิดเป็นสิ่งนั้นเกิดเป็นสิ่งนี้และเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนี่แหละนะจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะไถ่บาปได้หมดแล้วเขาก็ขึ้นไปสู่จุดที่เรียกว่านัรฟานาที่เรียกว่าอะไรฮะความว่างเปล่า นะนั่นคือจุดสูงสุดของเขาแต่อิสลามของเรานะหลักความเชื่อของเราไม่ได้เหมือนหลักความเชื่อของเขาก็คืออะไรฮะเวลาที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับมาได้เราจะรออยู่ในหลุมฝังศพเราจะอยู่ในอาลัมบารซัคถ้าเราเป็นคนที่ดีเราอยู่อย่างมีความสุขที่บรรดามาลาอิกาได้บอกว่าอะไรฮะจงนอนอย่างมีความสุขเหมือนกับการนอนของอะไรการนอนของคนที่แต่งงานในค่ำคืนแรกและถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีก็มีหะดีษบางบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไรฮะกูโบจะถูกบีบให้กับเขานะเหมือนกับอะไรฮะโดยทั้งซี่โครงเขาประสานมาแล้วท่านนบีก็ทำสัญลักษณ์ทำให้รู้ว่าซี่โครงประสานเข้ามานะ หมายความความเจ็บปวดในหลุมฝังศพนั้นจะมีอยู่ตลอดและในบางอายะบางหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกอะไรฮะวะเยามะตะกูมุสซาอะฮ์อัดคิลูอาลาฟิรเอานะอัชดันอาซาบ อันนารุยุรดูนะอะลัยฮากุดูวะวะอะชียะ ไฟนรกนั้นจะถูกเผาผลาญนะเผาพวกเขาเนี่ยก็คือพวกวงวานของฟิรเอาน์เนี่ยนะแล้วก็ฟิรเอาน์ด้วยนะกุดูวะวะอะชียะทั้งในยามเช้าและก็ในยามเย็นวะยอมะตะกูมุสซาและในวันกิยามะห์วันที่มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอัดคิลูอาลาฟิรเอานะอัชดัลอาซาบจงเอาพวกลูกหลานของฟิรเอาน์เนี่ยมาสู่การลงโทษที่มันแสนเจ็บปวดหนักขึ้นไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงหลุมฝังศพแล้วเนี่ยเวลาที่เราตายไปแล้วหรือเวลาที่ญาติพี่น้องเราคนหนึ่งคนใดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่มีใครที่สามารถที่จะกลับมาได้ถ้าใครบอกว่าฉันเห็นญาติพี่น้องของฉันได้กลับมาให้น้องคนนี้กลับมาให้เรารู้ไว้เลยว่านี่คือสิ่งที่ค้านกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แต่ท่านนบีได้บอกแนวทางให้กับเราเอาไว้และได้มีหนึ่งในหลักความเชื่อของเราก็คืออะไรฮะการมี โลกของยิน ก็คือยินที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างมาและมันมีการอิบาดะห์เหมือนกับที่เรามีการอิบาดะห์แต่รูปแบบในการอิบาดะห์นะอาจจะแตกต่างกันไประหว่างมนุษย์กับยินนะโดยที่อะไรแตกต่างในเรื่องสิ่งเรื่องของโครงสร้างเพราะฉะนั้น เวลาที่เราได้เห็นสิ่งใดเนี่ยอาจจะเป็นการจำแลงร่าง ของสิ่งถูกสร้างชนิดนี้ก็คือพวกยินมาให้เราได้เห็นแต่ส่วนการกลับมาของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะกลับมาได้นะและทุกๆชีวิตได้ลิ้มรสแห่งความตายจะต้องลิ้มรสแห่งความตายวะอินนามาตุวัฟฟานะอุญูรกุมยอมัลกิยามะห์ใครก็ตามดังนั้นนะพวกเจ้าทั้งหลายจะได้รับอะไรฮะได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดคิลันญันนะห์ดังนั้นใครก็ตาม ที่ได้ถูกเอาออกมาจาก นรก ฟะมันซุฮซิฮะอานินนาร์ ถูกเอาออกมาจากนรกหมายความว่าไงนะพี่น้องหมายความว่าในวันกิยามะห์เนี่ยนะที่จะมีการอัลเลาะห์ตะอาลาจะมีการทำการสอบสวนเราในด่านต่างๆหมายความมีทั้งด่านอะไรฮะตั้งแต่เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาอยู่ในทุ่งมะฮชัรอยู่ในการรวมตัวกันจนกระทั่งว่าเราต้องไปหาคนที่มาอะไรฮะมาให้การชะฟาอะห์กับพวกเราที่เรียกว่าชะฟาอะห์อุซมาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นนบีท่านสุดท้ายที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราไปหาท่านแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่าอานาลาฮาอานาลาฮาแล้วท่านนบีว่าฉันจะเป็นคนที่ให้การช่วยเหลือเองในตอนที่เราอยู่ในทุ่งมะฮชัรก็ต้องมีการช่วยเหลือจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก็ทำการสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกท่านนบีว่าอิรฟะรอซัก วะซัลตุอตะวัชฟะตุชัฟฟะอัลเลาะห์บอกท่านนบีว่าให้ยกหัวขึ้นมานะก็คือจากการสุญูดของท่านนบีเนี่ยขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการให้ชะฟาอะห์กับพวกเรานะให้พ้นกับความวุ่นวาย ในเมากิฟก็คือในทุ่งมะฮชัรอัลเลาะห์ก็ได้บอกว่าวะซัลตุอตะและอยากจะขออะไรก็ขอแล้วเจ้าจะได้รับการตอบรับวัชฟะตุชัฟฟะและเจ้าจงให้การชะฟาอะห์และเจ้าก็จะได้รับการให้การชะฟาอะห์อัลเลาะห์ตะอาลาได้อนุมัติกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการให้ชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์และพระองค์ก็ได้อนุมัติให้กับเราในการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์จะให้เราได้รับการชะฟาอะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้นหนึ่งในการหลงผิดของเราก็คืออะไรฮะการที่เราไปขอจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกหวังว่าท่านนบีนั้นจะเป็นคนที่ตอบรับดุอาขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ที่อนุมัติให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการให้ชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์หลังจากที่อยู่ในเมากิฟอยู่ใน ทุ่งมะฮชัรมีการอะไรฮะมีการถูกสอบสวน ก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์มาทำการสอบสวนเรามีทั้งการเอาอามัลของเราไปชั่งตาชั่งหรือว่าตัวเราเนี่ยไปชั่งตาชั่งว่าความดีความชั่วอันไหนจะหนักกว่ามีการ ข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมมีการไปดื่มน้ำในโฮสของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีอะไรฮะมีกอนตอรอที่เราจะต้องไปอยู่ตรงนั้นในการชดใช้เราสิทธิระหว่างมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็มีสวงสวรรค์และก็มีนรกซึ่งเป็นระดับขั้นไปในการในผลตอบแทนของเราที่เราจะได้รับในวันกิยามะห์และสุดท้ายนะสำหรับผู้ที่เป็นกาเฟรเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาอยู่ในนรกตลอดกาลส่วนผู้ที่เป็นมุสลิมที่มีบาป ผู้ที่มีศรัทธาแต่ว่ามีบาปนะก็จะต้องถูกลงโทษตามเกณฑ์ของบาปที่เขาได้ทำไปแล้วก็บทลงโทษที่เบาที่สุดในขุมนรกก็คืออะไรฮะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ชะฟาอะห์กับลุงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออบูตอเลบว่าให้อบูตอเลบเป็นคนที่ได้รับการลงโทษที่เบาที่สุดในขุมนรกก็คือได้ใส่รองเท้าที่มาจากไฟนรกแล้วก็ความร้อนของรองเท้านั้นเนี่ยทำให้สมองเขาเดือดเพราะฉะนั้นนี่คือโทษที่เบาที่สุดถามว่าเราสามารถที่จะอดทนกับโทษที่เบาที่สุดนั้นได้หรือไม่นะ ฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดขิลันญันนะฮ์ฟะกอดฟาซใครก็ตามที่ได้ถูกเอาออกจากขุมนรกก็คือใครก็ตามที่ได้ถูกขจัดถูกทำให้รอดพ้นจากนรก และอุดขิลันญันนะฮ์และก็ได้รับการได้เข้าสู่สวรรค์ ฟะกอดฟาซแท้จริงเขาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะชัยชนะของเราในวันกิยามะห์คือชัยชนะที่เรารับอยู่2ประการด้วยกัน 1การได้รอดพ้นจากไฟนรก แล้วก็2การที่เราจะได้เข้าสวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นการเข้าสวรรค์อย่างเดียวยังไม่พอเราต้องได้รับการรอดพ้นจากไฟนรกด้วย เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าบางครั้งการที่เราเป็นผู้ที่มีอีหม่านแต่เรามีบาปอยู่เราอาจจะได้เข้าสวรรค์แต่อาจจะไม่ได้เข้าสวรรค์แต่ตั้งแต่ในตอนแรกต้องไปถูกลงโทษก่อนแสดงว่าการที่เราจะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นขอให้พระองค์ได้ให้เราได้รอดพ้นจากไฟนรกด้วยแล้วก็ให้เราได้ เข้าสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดขิลันญันนะห์ใครก็ตามที่ได้ถูกออกห่างจากไฟนรกและได้รับการเข้าสวงสวรรค์ได้เข้าสวงสวรรค์ฟะกอดฟาซแท้จริงเขาเป็นผู้ที่ ได้รับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของเราก็คือ ความสำเร็จที่เราจะได้รับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการที่เราได้ รอดพ้นจากการถูกลงโทษในขุมนรกแล้วการที่เราได้เข้าสวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่ความผาสุกในสวงสวรรค์ของพระองค์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าในสวงสวรรค์นั้นมาลาอัยนุนรออัต วะลาอุซุนุนซะมิอัตวะลาคอตรอะลากัลบิบะชัรในสวงสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่มาลาอัยนุนรออัตเป็นสิ่งที่ไม่มีสายตาใดจะ สายตาไม่เคยมองเห็น วะลาอุซุนุนซะมิอัตแล้วหูก็ไม่เคยได้ยินวะลาคอตรอะลากัลบิบะชัรและก็จินตนาการของเราก็ไปไม่ถึง หมายว่าตาเราไม่เคยเห็น นะ แล้วหูเราก็ไม่เคยได้ยินในสิ่งที่เหมือนกับสวงสวรรค์ และจินตนาการของเราไปไม่ถึงด้วยกับหะดีษบทนี้นะอิบนุอับบาสได้บอกว่าไลซามาฟิดดุนยามิสลามาฟินญันนะอิลลัลอัสมาไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในดุนยาเนี่ยจะไปเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในสวงสวรรค์ยกเว้น ชื่อเท่านั้น เพราะนั้นสิ่งที่จะเหมือน ในสวงสวรรค์เนี่ยก็คือเพียงแค่ชื่อเท่านั้นส่วนความอร่อยอร่อยความผาสุกนะในสวงสวรรค์กับโลกดุนยาเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามาลาอัยนุนรออัตสิ่งที่สายตาเราไม่เคยมองเห็นและหูเราก็ไม่เคยได้ยินและจินตนาการของเราก็ ไปไม่ถึง วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูรและชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยการใช้ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยอิลลามะตาอุลกุรูรนอกจากเป็นเพียงอะไรฮะเป็นเพียงมะตาอุลกุรูรเป็นเพียง เสบียงเป็นเพียง เสบียงที่เป็นของหลอกลวงเท่านั้นหมายความว่า ในการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยาเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ทำให้เราได้อะไรนะมีความสุขเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีความอยากมีการหลงระเริงเพราะนั้นเราจะมีความอยากในการได้ในสิ่งที่บนโลกดุนยาอัลเลาะห์ตะอาลาเวลาที่พระองค์ได้บอกถึงการให้เราได้รู้จักอะไรฮะว่าทุกชีวิตนั้นต้องลิ้มรสแห่งความตาย แล้วให้เรารู้ว่าผลตอบแทนที่เราได้สิ่งที่เราปฏิบัติไปเนี่ยเราจะต้องได้รับผลตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์และพระองค์ก็ได้กล่าวต่อมาว่าการรอดพ้นเป็นแบบไหนการรอดพ้นคือการที่เราได้ออกห่างจากไฟนรกแล้วเราก็ได้เข้าสวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าเราจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะและพระองค์ก็ได้บอกให้เรารู้ถึงชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยว่าไม่ได้เป็นการมีชีวิตอะไรที่มากมายนอกจากเป็นเสบียงแห่งการหลอกลวงเท่านั้นเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้นะพี่น้อง เราถามว่าเราจะจริงจังกับบ้านที่เราจะอยู่อย่างถาวร หรือว่าเราจะจริงจังกับบ้านที่เราจะอยู่แล้วเราก็กำลังจะจากไป ทุกชีวิตจะต้องลิ้มรสแห่งความตายคือยังไงเราก็ต้องเสียชีวิตไปยังไงเราก็ต้องจากโลกดุนยานี้ไปและยังไงเราก็ต้องไปสู่โลกหน้าไม่ได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์เราก็ต้องถูกลงนรกแล้วถามว่าสิ่งที่เราจะเตรียมพี่น้องอะเราจะเตรียมเสบียงเพื่อโลกนี้ หรือว่า เราจะเตรียมเสบียงเพื่อบ้านที่เราจะได้อยู่อย่างถาวรก็คือโลกหน้าถ้าหากว่าคนที่มีความชาญฉลาด จะมีการเตรียมเสบียงเพื่อโลกหน้าแล้วก็จะตัดขาดจากโลกนี้เพียงแค่เอาแต่เพียงว่าเราสามารถดำเนินชีวิตบนโลกนี้ไปได้อย่าง รอดโดยที่เรายอมรับในบททดสอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำการทดสอบเรา นะเพราะฉะนั้นพี่น้อง การที่เราคิดถึงโลกหน้า การที่เราคิดว่าเราต้องถูกสอบสวนการที่เราคิดว่าคนเราต้องถูกสอบสวนแล้วคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยก็จะต้องถูกสอบสวนแล้วเราก็ต้องถูกสอบสวนในการปฏิบัติของพวกเขา ว่าเราได้ทำการตักเตือนเขาหรือเปล่า นะ ส่วนในการปฏิบัติของเขาเนี่ยนะวะลาตัซิรุวาซิเราะตุวิซรออุครออัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าไม่มีผู้ใดที่จะไปแบกรับความผิดของคนอื่นได้ก็คือไม่ต้องแบกรับความผิดของใครแต่เราถูกสอบสวนว่าคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้หน้าที่กับเราในการดูแลเขาเราได้ทำการทำหน้าที่ของเราได้ อย่างดีหรือเปล่านะคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ตักเตือนคนที่อยู่ในครอบครัวหรือเปล่าคนที่เป็นหัวหน้าชุมชนได้มีการตักเตือนคนในชุมชนหรือเปล่าคนที่เป็นอิหม่ามมัสยิดได้มีการตักเตือนสับบุรุษที่อยู่ในมัสยิดของเราหรือเปล่าได้มีการสอดส่องดูแลอย่างดีหรือเปล่านะและคนที่เป็นคณะกรรมการต่างๆและคนที่อยู่ในองค์กรต่างๆที่เขาได้ทำหน้าที่ในการดูแลสิ่งนั้นดูแลองค์กรนี้เนี่ยว่าเขาได้ทำหน้าที่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงมอบหมายกับเขาอย่างดีหรือเปล่า เพราะนั้นพี่น้อง บนโลกดุนยาจึงเป็นเพียงอะไรฮะเป็นเพียงแค่เสบียง ที่หลอกลวงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินวะญันนะตุลกาฟิรดุนยานั้นคือ อะไรฮะคุกของมุมินและเป็นสวรรค์ของคนกาเฟรหมายความว่าไงครับพี่น้องหมายความว่าในดุนยาเนี่ยมุมินจะต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงวางมาคุกคือกรอบพี่น้องคือกรอบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางเพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอะไรก็ทำแต่เราจะทำตัวตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางกรอบมาให้เรา วะญันนะตุนกาเฟรแต่เป็นสวรรค์ของคนกาเฟรหมายความว่ากาเฟรเนี่ยไม่ได้มีกรอบอะไรมากมายนะแต่การปฏิบัติของเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรเขาก็ ทำโดยที่ไม่ได้มีการคิดไม่ได้มีการระวังในเรื่องของการถูกสอบสวนในวันกิยามะห์แต่มุมินจะต้องรู้ว่าในวันกิยามะห์เราจะต้องถูกสอบสวนและเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะต้องอยู่ใน โลกหน้าเนี่ยอย่างถาวรไม่ได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะถูกลงโทษอยู่ใน ขุมนรกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมไว้ลงโทษสำหรับผู้ที่อะไรฮะปฏิบัติในสิ่งที่ค้านกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงวางมา การปฏิบัติตัวของเรา ในโลกดุนยาจึงเป็นการปฏิบัติที่ เชื่อมกับโลกหน้าเพราะนั้นพี่น้องฮะทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตอยู่นะให้เราคิดอยู่เสมอว่าเรายังมีโลกหน้าที่เราต้องอยู่ ใน หลายๆการปฏิบัติหรือว่าในหลายๆสิ่งที่เราได้มองเห็นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกได้เตือนเราในอายะห์กุรอานในหลายๆอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอแต่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเนี่ยได้อะไรฮะได้จริงจังกับโลกดุนยา คืออัลลอฮฺเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์มาและพระองค์ก็ได้เตือนมนุษย์ว่าต้องจริงจังกับโลกอาคิเราะห์นะ แต่พระองค์ได้บอกว่าบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาแต่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจริงจังกับเรื่องโลกดุนยาคือยึดติดกับโลกดุนยามากเกินไป วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ แล้วก็โลกหน้าโลกอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกที่ไหนฮะดีกว่าและเป็นโลกที่มีความถาวรกว่า ถ้าหากว่าเรารู้ว่าโลกหน้าคือโลกที่ถาวร เราก็ต้องปฏิบัติ สำหรับอามัลที่จะพาเราไปอยู่อย่างถาวรในโลกที่ถาวรให้ได้ส่วนโลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเป็นโลกแห่งการทดสอบดังที่พระองค์ได้กล่าวในอายะห์ต่อมานะพี่น้องพระองค์ได้ตรัสในอายะห์ต่อมาว่าวะลานะบลูวันนะวะลานะวะลาตุบลาวุนนะฟีอัมวาลิกุม วะอันฟุซิกุมวะลาตัสมะอุนนะมินัลลซีนอูตุลกิตาบะมินกับลิกุมวะมินัลลซีนอัชรกูอะซันกะซีราวะอินตัศบิรูวะตัตตะกูฟะอินนะซาลิกะมินอะซมิลอุมูรหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงการลิ้มรสแห่งความตายในโลกหน้าพระองค์ก็ได้บอกกับเราว่าในการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยาเนี่ยลาตุบลาวุนนะฟีอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมพวกเจ้าทั้งหลายจะถูกทดสอบ ในทรัพย์สมบัติของพวกเจ้า วะฟีอันฟุซิกุมและพวกเจ้าทั้งหลายก็จะถูกทดสอบ ในตัวของพวกเจ้าหมายความว่าทั้งทรัพย์สมบัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับเรามาแล้วก็ทั้งการดำเนินชีวิตของเราที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราทำการดำเนินชีวิตมาเนี่ยพระองค์จะทรงทำการทดสอบเรา นะทำการทดสอบเรานะด้วยกับอะไรฮะด้วยกับ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับเราแล้วก็ด้วยกับ ตัวของเราว่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราต้องถูกทดสอบวะลาตัสมาอุนนะมินัลลซีนะอูตุลกิตาบะและพวกเจ้าทั้งหลายจะได้ยินจากบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์มินกับลิกุมก่อนหน้าพวกเจ้าก็คือชาวอะไรฮะอะห์ลุลกิตาบคือชาวยะฮูดและก็นัศอรอวะมินัลลซีนะอัชรอกูแล้วก็จะได้ยินจากบรรดาผู้ที่ทำการตั้งภาคีอาซังกะซีรอจะได้ยินอะไรฮะ การคำพูดที่เป็นการทำร้ายอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยพระองค์ได้บอกกับเราว่ายังไงเราก็จะต้องโดนทดสอบเดี๋ยวเรามาต่อกันในอายะนี้นะในวันพรุ่งนี้ในเวลา 6:30 ถึง 7:00 นสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.